HR-V คันนี้นะครับได้ตัว Panoramic Sunroof Honda Lane Watch นะฮะไม่เยอะรถปีได้นะครับแล้วตัวรถเนี่ยเป็นตัวท็อปสุดครับ HONDA HR-V นะฮะตัว 1.8 RS นะครับเป็นตัวท็อปที่สุดนะฮะและคันนี้ปี 2019 ใช้ไมล์มาแล้วทั้งหมด 60,000 กิโลเมตรนะฮะถ้าต่อเฉลี่ย 3 ปีนะครับจะตกเฉลี่ยปีละ 20,000 กิโลเมตรก็ถือว่าในระดับหนึ่งนะทุกคนก็ลองคำนวณดูนะฮะว่าชอบไหมไหวไหมนะอะไรอย่างนี้นะฮะและตัวนี้นะฮะเป็นตัวท็อปที่สุดในรุ่นนะฮะกระจังหน้าสีน้ำตาลมี Honda Lane Watch นะฮะกระจกสีดำตัดสลับสีตัวรถสีขาว Panoramic Sunroof นะนี่แค่ออปชั่นของตัวรถเลยขายออปชั่นกันไปเลยขายไมล์ไปเลยว่าชอบไหมอยากได้ไหมและแม็กของเจ้าตัวนี้นะก็เป็นแม็กรมดำด้วยถือว่าเท่ไม่เบานะราคาอยู่ประมาณ 768,000 บาทเท่านั้นถ้าใครสนใจ HR-V คันนี้ทักเข้ามาที่เพจของเรา Facebook KB-Auto ขายรถยนต์มือสองขายรถคุณภาพนั่นเองนะครับแพลตฟอร์มเราจะมี Facebook YouTube Line @ 5 Line @ เดี๋ยวขึ้น QR Code ไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับทักเข้ามาแล้วกันเพราะว่าตัวรถแบบนี้เนี่ยอยู่ไม่นานนะออปชั่นดีๆแบบนี้เดี๋ยวก็ออกนะครับ คันนี้นะครับ HR-V เรามาเปิดตัวภายนอกกันที่กระจังหน้าแล้วกัน กระจังหน้าสีน้ำตาลนะฮะดู มีโลโก้ Honda แต่ว่าสภาพมีแบบรอยเม็ดหินรอยอะไรมาบ้างนะ ไฟนะสภาพดีไม่อมเหลืองนะครับคิ้วข้างบนที่เป็นมาจากกระจังหน้าเนี่ยจะออกสีน้ำตาลหน่อยนะฮะไฟตัดหมอกเล็กๆนะฮะ2ตัวดีไซน์ HR-V ไฟด้านขวานะครับขาวสะอาดไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแงะไม่มีรอยทำมาแน่นอนนะตัวนี้เป็นแบบหลอดโปรเจคเตอร์ LED นั่นเองนะครับล้อแม็กสีดำนะฮะโครเมียมเหมือนกันนะฮะแล้วก็ ดูแบบรอยบิดฟุตบาทดูยากมากเพราะว่าแบบมันดำทั้งล้อเลยก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะแล้วก็ นี่เลยดอกยาง เป็นไงบ้างตัวนี้ R17 นั่นเองนะฮะ กระจกนะฮะสีดำตัดสลับตัวรถนั่นเองตัวรถสีขาวนะฮะมือโครเมียมครับ ไม่มีแผ่นกันรอย นะฮะก็ใช้ระมัดระวังแล้วกันล้อแม็กด้านหลังครับอันนี้ก็จะเป็นพวกคราบน้ำยานะฮะที่อยู่ตามล้อนะฮะ ให้ดูตรงโลโก้ Honda หน่อยแล้วกันนี่ประมาณนี้ เป็นโครเมียมอยู่ด้านหลังของ HR-V นะฮะก็จะมีโลโก้ RS สีแดงนะฮะออกเลือดหมูเลือดหมูแล้วก็มีโลโก้ HR-V นั่นเองเดี๋ยวเราเปิดท้ายกันหน่อยนะฮะ นี่ดูพื้นที่กันหน่อยดีกว่านี่ ฝาแบบค่อนข้างมีความแบบ ใช้งานมานะฮะดูดิสีแบบออกซีดๆแล้วนะฮะ ถ้าแบบว่าเปลี่ยนหน่อยถ้าแบบเจ้าของใหม่เอาไปเปลี่ยนหน่อยก็น่าจะทำให้รถดู ดีขึ้นมานิดนึงนะฮะ ล้อแม็กนะฮะนี่ด้านหลังนะฮะ ดู ด้านซ้ายด้านหลังนะฮะมือจับด้านซ้ายนะฮะ ไม่มีแผ่นกันรอยเหมือนกันเป็นโครเมียม keyless เปิดกุญแจ เข้าไปได้เลย กระจกนะฮะ กับไฟเลี้ยวเล็กๆนะฮะสีดำนิดนึงมีรอยสะเก็ดเม็ดหินนิดหน่อยนะตรงนี้ แล้วก็ Honda Lane Watch นะฮะอยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ล้อแม็กด้านหน้านะครับก็ล้อสุดท้ายเลยนะฮะ อาจจะมีรอยคราบน้ำยารอยอะไรนิดๆหน่อยๆตามขอบโครเมียมนะฮะดอกยาง R17 นะฮะปี 2020 นะครับก็ถือว่า ใช้งานต่อได้นะแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนในอนาคตแล้วกันรอบคันของ HRV นะฝากไว้แล้วกันประมาณนี้นะ มาดูห้องเครื่องกันนะฮะของตัว HRV นะฮะตัวท็อปนะฮะ ไปดูเป็นไงบ้าง สภาพแบบว่า QC รอบๆเลยนะฮะ แล้วก็นี่ตัวน็อตฝากระโปรงนะฮะด้านซ้าย สีขาวไม่มีรอยแกะรอยแงะน็อตสีขาวนะฮะ แล้วก็ตัวฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานแผ่นกันความร้อนเริ่มกรอบ เริ่มกรอบเนี่ย <laughs> เริ่มกรอบรีวิวเรียวๆเลยนะเคาะปุ๊บแตกปั๊บอะไรอย่างนี้ และนี่นะฮะ เม็ดอาร์คนะฮะวงกลมเม็ดอาร์คนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์มอกสีเขียวอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ แล้วก็ลงมาฝั่งนี้เมื่อกี้ผมเพิ่งสตาร์ทรถอยู่ด้วยแหละมันน่าจะร้อนๆอยู่เนี่ย ฝั่งนี้ยังแข็งแรงอยู่ แล้วก็ตัวน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้นะฮะ สีขาวเหมือนกันไม่มีรอยแกะรอยแงะไม่มีรอยทำมานะตรงกระโปรงนะฮะ ส่วนตรงด้านแก้มอะไรพวกนี้เราจะไม่เห็นเลยมันบังหมดเลยนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับห้องเครื่อง HRV ตัว 1.8 ตัวท็อปครับ เข้ามาอยู่ที่ด้านในของตัว HRV นะครับสิ่งที่ผมไม่ชอบในตัว HRV คือตัวจอผมว่าจอมันเล็กไปนิดนึงแต่ว่าความจริงมันก็ใช้งานได้ปกติอยู่แล้วนะครับอันนี้ความชอบส่วนบุคคลนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราสตาร์ทรถกันเลยนะฮะ ผู้สตาร์ทนะจะอยู่ทางฝั่งซ้ายหรือตัว Engine Start Stop จะอยู่ฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับแต่ว่าจอเนี่ย ถือว่าชัดนะครับถือว่าดีแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยแยกปรับซ้ายขวาไม่ได้นะปรับอุณหภูมิตรงด้านขวาเลยง่ายๆแล้วก็พัดลมปรับด้านซ้ายนะครับ เกียร์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยง่ายๆนะฮะเบรกมือไฟฟ้าจะอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็เก็บน้ำได้อีก2แก้วตรงนี้นะตัวแอร์จะมีดีไซน์ที่เป็น3ตัวเนี่ยด้านหน้าฝั่ง ผู้โดยสารนะครับจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งตัวรถเนี่ยสีดำล้วนนะครับพวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction cruise control นะฮะแล้วก็ผมมองว่าตัวพวงมาลัยเนี่ยจะมีลักษณะสีออกแบบเทาๆหน่อยอมดำๆนั่นเองมันก็จะเป็นโทนแบบ dark ๆนิดนึงนะฮะแล้วก็ด้านหลังจะมี paddle shift สีดำไว้เล่นซึ่งไมล์รถคันนี้อยู่ที่ 68,518 กิโลเมตรนะครับครับเดี๋ยวเรามา test panoramic sunroof กันหน่อยนะครับกดทีเดียว กดเปิดม่านก่อนเปิดม่านที่ไว้บังแดดนะฮะบนหลังคานะฮะ แล้วก็เราก็เปิดสรุปต่อเลย กดให้มันเสียงดังแก๊ก เราจะได้ไม่ต้องกดค้างนะฮะ นี่ อากาศบริสุทธิ์ผุดป่อง อากาศบริสุทธิ์ผุดป่องเข้าเกียร์ R นะฮะก็มีเรดาร์สีเหลืองแล้วปรับมุมได้3มุมนะฮะ touch screen ได้นะกดไปเลยไม่ต้องกลัว เบาะฝั่งผู้โดยสารเนี่ยจะเป็น manual แล้วก็เป็นสีดำล้วนเลย ซึ่ง แข็งแรงทนทาน รอยเหี่ยวมีไม่เยอะมาก ด้านหลังของ HR-V นะในช่วงของขาเนี่ยไม่อึดอัดถือว่านั่งสบายนะครับแต่หัวผมรู้สึกว่า เนี่ย หัวผมเนี่ยจะชนแล้วเนี่ยสเปซหัวนี่คือไม่เหลือแล้วนะฮะก็คือนั่งก็อาจจะต้องนั่งแบบว่าหย่อนตัวลงมานิดนึงนั่นเองนะฮะแล้วก็เบาะสีดำล้วนนะครับด้านหลังเนี่ย เบาะผ่านสภาพการใช้งานเหมือนกันสำหรับรถปี 2019 รถประมาณ 3 ปีนะ ใช่ดูออกเลยว่ามีสภาพการใช้งานนะฮะแต่ไม่ได้แบบว่าแย่นะฮะถือว่าแค่บอกเฉยๆว่า มันผ่านการใช้งานมานั่นเองก็สำหรับใครที่กำลังมองหารถ HR-V ที่มีออปชั่นแบบตัวท็อปแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นซันรูฟตัว Honda Lane Watch ตัวรถดีๆล้อแม็กดำๆนะฮะก็ราคา 768,000 บาท ถือว่าไม่เลวนะถือว่าเป็นตัวเลือกแล้วกันสำหรับใครที่อยากได้รถแบบนี้ไปใช้ครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.